ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์ได้สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ตระการตา นครแห่งปัญญา นครแห่งทองคำ แต่ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน พวกมันก็หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ราวกับถูกลบออกจากความทรงจำของโลก แต่คำถามที่แท้จริงก็คือ พวกเขาหายไปไหน ประวัติศาสตร์มักจะบอกเราว่ามันคือภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยแล้ง หรือการรุกรานจากศัตรู แต่ว่าคืนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิดโปงความจริงที่มืดมิดกว่านั้น ความจริงที่ว่าอาณาจักรเหล่านี้ไม่ได้แค่ล่มสลาย แต่ถูกตัดสินโทษ ถูกสาปโดยพลังที่ชั่วร้าย หรือโดยความเย่อหยิ่งของมนุษย์ ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป อันดับที่ สิบห้า นครแห่งความมืด คาฮอเกีย ที่ตั้ง อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา คำสาปแห่งพลังอำนาจที่มากเกินไป นครที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือก่อนโคลัมบัส มีพีระมิดขนาดมหึมาที่ถูกทิ้งร้างอย่างลึกลับโดยที่ไม่มีสงคราม คำสาปนี้ก็คือการที่โครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนเกินไป ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในอย่างรุนแรง มีหลักฐานการเสียชีวิตที่ผิดปกติ และการบูชายัญขนาดใหญ่ในช่วงท้ายของเมือง บางคนเชื่อว่าพวกเขาต้องเผชิญกับการนองเลือดภายใน ที่ทำให้ประชากรที่เหลือตัดสินใจทิ้งเมืองที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย และก็ย้ายไปเริ่มต้นใหม่ ราวกับเมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจที่เน่าเฟะ จนผู้คนนั้นต้องหลบหนีจากชีวิต อันดับที่ สิบสี่ อาณาจักรใต้น้ำที่สอง พอร์ตรอยัล ที่ตั้ง จาเมกา คำสาปแห่งบาป เมืองนี้เป็นที่รู้จักกันในนามนครที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก ที่มีแต่โจรสลัด โสเภณี และก็การพนัน ก่อนจะถูกทำลายอย่างรวดเร็วด้วยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เกิดแผ่นดินไหวทำให้สองในสามของเมืองจมสู่ทะเลทันที ผู้คนที่รอดตายนั้นก็บอกว่า พวกเขาเห็นเพื่อนบ้านถูกพื้นดินกลืนกิน และก็ถูกปลากินขณะที่จมน้ำตาย เมืองแห่งนี้ถูกน้ำชำระล้างบาปของมันอย่างแรง และก็ยังคงอยู่ใต้น้ำเพื่อจะเป็นหลักฐานของความชั่วร้ายมนุษย์ อันดับที่ สิบสาม อาณาจักรแห่งเทือกเขาแอนดิส วารี ที่ตั้งเปรู เป็นอาณาจักรโบราณก่อนอินคา คำสาปแห่งความแห้งแล้งนิรันดร์ อาณาจักรนี้มีความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมน้ำ แต่ไม่มีความสามารถในการต้านทานการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ยาวนานหลายศตวรรษได้ คำสาปก็คือการที่น้ำซึ่งเป็นแหล่งชีวิตได้เหือดแห้งอย่างไม่มีวันกลับมา หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นถึงการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ของผู้คนออกจากเมืองหลักไปสู่ที่ราบสูงที่แห้งแล้ง พวกเขาทิ้งโครงสร้างที่ซับซ้อนและก็งดงามไว้เบื้องหลัง ราวกับว่าพื้นดินใหม่ไม่ต้องการให้พวกเขาอยู่รอดต่อไป อันดับที่ สิบสอง นครแห่งป่าซีบิก ที่ตั้งป่าฝนหนาทึบในฮอนดูรัส คำสาปแห่งความเจ็บป่วย นครนี้มีชื่อเสียงจากตำนานเทพเจ้าลิง การสำรวจล่าสุดพบว่าเมืองถูกทิ้งร้างอย่างรวดเร็ว หลังจากที่มีการเผยแพร่ของโรคประหลาดที่รุนแรงมาก เชื่อกันว่าผู้ที่เข้าใกล้นครที่ถูกทิ้งร้างนี้ จะถูกคุกคามโดยปรสิตและก็เชื้อโรคที่เก่าแก่ที่ไม่มีภูมิต้านทาน ทำให้เกิดอาการป่วยร้ายแรงและก็เสียชีวิตอย่างเร็ว ราวกับว่าป่าได้กลืนกิน และก็ปกป้องความลับของมันด้วยกำแพงแห่งเชื้อโรค อันดับที่ สิบเอ็ด อาณาจักรแห่งเกาะอีสเตอร์ ราปานุย ที่ตั้งเกาะอีสเตอร์ในมหาสมุทรแปซิฟิก คำสาปแห่งการทำลายตัวเอง ชนเผ่านี้สร้างรูปปั้นโมไอขนาดมหึมาอย่างบ้าคลั่ง จนต้องตัดโค่นต้นไม้ทั้งหมดบนเกาะเพื่อจะเคลื่อนย้ายพวกมัน คำสาปนี้ก็คือการที่ความเชื่อที่บ้าคลั่งทำให้พวกเขาทำลายทรัพยากรของตัวเอง จนเกาะกลายเป็นทะเลทราย เมื่อทรัพยากรหมดลง ความอดอยากก็เกิดขึ้น มีหลักฐานของการทำสงครามกินเนื้อคน ในช่วงสุดท้ายของการล่มสลายของสังคม ราวกับว่ารูปปั้นหินโมอายนั้นจ้องมองไปยังท้องฟ้า และกำลังมองดูผู้สร้างของตัวเอง เข่นฆ่ากันเอง และก็กินกันอย่างเงียบๆ อันดับที่ สิบ อาณาจักรแห่งทะเลทราย ซาซานิด ที่ตั้งเปอร์เซียโบราณ อิหร่านในปัจจุบัน คำสาปแห่งความอ่อนล้า จักรวรรดิยิ่งใหญ่แห่งนี้ล่มสลายอย่างเร็ว หลังจากทำสงครามยืดเยื้อกับจักรวรรดิไบเซนไทน์ คำสาปก็คือการที่ความยิ่งใหญ่ทำให้พวกเขาหมดสิ้นพลังงาน และไม่สามารถจะต้านทานการรุกรานจากภายนอกได้ มันเป็นการล่มสลายที่เกิดจากความอ่อนล้าทางกายและก็ใจ อาณาจักรถูกทิ้งให้ตกอยู่ในภาวะกลียุคทางการเงิน และก็การเมือง ก่อนที่การรุกรานครั้งสุดท้ายจะมาถึง ราวกับว่าอาณาจักรยอมแพ้ต่อความเหนื่อยล้าของตัวเอง อันดับที่ เก้า นครที่ถูกฝัง ปอมเปอี และเฮอร์คิวเลเนียม ที่ตั้งอิตาลี ถูกฝังใต้เถ้าถ่านภูเขาไฟวิซูเวียส คำสาปแห่งการตักเตือน การล่มสลายของเมืองนี้ก็คือการตายที่สมจริง และก็ฉับพลันที่สุด คำสาปนี้ก็คือการที่เมืองที่เต็มไปด้วยความสุขสำราญ และก็บาปถูกหยุดเวลาไว้ ในขณะที่เกิดภัยพิบัติ ร่างปูนปลาสเตอร์ที่ค้นพบแสดงเห็นถึงความทุกข์ทรมาน ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ใบหน้าที่บิดเบี้ยวเพราะความร้อนและก็เถ้าถ่าน แสดงให้เห็นถึงความตายที่โหดร้าย และไม่มีโอกาสได้แก้ไข สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือเมืองถูกแช่แข็งให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นการตักเตือนชั่วนิรันดร์ถึงความเปราะบางของชีวิตมนุษย์ อันดับที่ แปด เมืองแห่งน้ำ โนฟโกรอด ที่ตั้งรัสเซีย แม้จะไม่สูญหายทั้งหมด แต่ความยิ่งใหญ่ได้หายไปแล้ว คำสาปแห่งความแตกแยก นครที่เคยเป็นศูนย์การค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และก็เป็นอิสระแห่งนี้ ได้ถูกทำลายโดยอำนาจภายในและก็ภายนอกอย่างช้าๆ คำสาปนี้ก็คือการที่ความริษยาและก็ความทะเยอทะยานได้ฉีกทำลายความเป็นเอกภาพของพวกเขา มันถูกลงโทษอย่างแรงโดยไอวานเดอะเทอริเบิล ผู้ซึ่งสังหารประชาชนมากมาย และก็เผาทำลายทรัพย์สิน มีเรื่องเล่าว่าแม่น้ำรอบเมืองกลายเป็นสีแดงด้วยเลือด และเสียงครวญครางของผู้บริสุทธิ์ก็ยังคงติดอยู่ตามกำแพงโบราณในยามค่ำคืน อันดับที่ เจ็ด นครแห่งหิน เพตรา ที่ตั้งจอร์แดน เมืองที่แกะสลักจากหน้าผาหินทราย คำสาปแห่งความโดดเดี่ยว เพตราเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา และก็เป็นศูนย์กลางของการค้าที่สำคัญ แต่ถูกทิ้งร้างในความเงียบสงบ พวกเขาไม่ได้ถูกโจมตี แต่ถูกลืมเลือน คำสาปนี้ก็คือการที่เส้นทางการค้าใหม่ๆทำให้พวกเขาไร้ความหมาย ผู้คนค่อยๆทยอยจากไป การล่มสลายที่แท้จริงก็คือการล่มสลายทางเศรษฐกิจและก็จิตวิญญาณ มีการค้นพบโครงกระดูกที่เสียชีวิตจากความอดอยากในช่วงปลายของเมือง แสดงให้เห็นถึงการสิ้นหวังอย่างช้าๆ เมืองที่ถูกแกะสลักอย่างงดงามก็เลยกลายเป็นหลุมศพหินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันที่กดดัน อันดับที่ หก นครแห่งทองคำ เอลโดราโด ที่ตั้งป่าอเมซอน เชื่อกันว่าอยู่ในโคลอมเบีย คำสาปแห่งโลภของมนุษย์ นครนี้ไม่ได้ถูกทำลายด้วยเทพเจ้า แต่โดยความบ้าคลั่งที่มันสร้างขึ้นในใจของมนุษย์ชาวยุโรป ที่ตามล่าทองคำอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นคำสาปที่ทำให้ผู้แสวงหาหลงทางในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือถูกชนพื้นเมืองที่หวาดระแวงนั้นสังหาร เอลโดราโดไม่ได้ล่มสลายจริงๆ แต่เลยจะซ่อนตัวจากโลกภายนอก มีรายงานมาว่าผู้นำคนสุดท้ายของพวกเขาสั่งให้เผาทำลายเส้นทาง และก็ปลูกป่าอย่างเร่งด่วน เพื่อจะปิดบังนครพวกเขา ทิ้งไว้เพียงแค่หมอกที่หนาทึบ และเสียงกระซิบที่หลอกหลอนผู้ที่ตายเพราะว่าการตามล่าทองคำ อันดับที่ห้า นครใต้บาดาล ยอนากุนิ ที่ตั้งใต้น้ำใกล้เกาะยอนากุนิ ประเทศญี่ปุ่น คำสาปแห่งความต่ำต้อย สิ่งที่หลายคนเชื่อว่าเป็นซากปรักพังในใต้น้ำของอารยธรรมโบราณ ดูเหมือนจะเป็นแท่นบูชายัญขนาดมหึมา ที่มีบันไดและก็เสาหินถูกสลักอย่างซับซ้อน แต่หายไปอย่างกระทันหัน ว่ากันว่าพวกเขามีเทคโนโลยีล้ำหน้าในการควบคุมน้ำ แต่กลับเหยียดหยามพลังแห่งท้องทะเลและก็ธรรมชาติ มีรายงานจากนักประดาน้ำว่ารู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาด และความเย็นเยือกที่ผิดปกติเมื่อเข้าใกล้โครงสร้างหลัก เชื่อกันว่าท้องทะเลได้ยึดคืนสิ่งที่ถูกดูหมิ่น โดยการกระทำให้พื้นดินนั้นจมลงสู่ก้นบึ้งในชั่วข้ามคืน ทิ้งไว้เพียงแค่ความว่างเปล่า และก็ความกดดันมหาศาลที่คอยบดขยี้ทุกชีวิตที่พยายามจะค้นหาความจริง อันดับที่สี่ อาณาจักรอารยธรรมอินเดีย โมเฮนโจดาโร ที่ตั้งปากีสถานในปัจจุบัน คำสาปแห่งความพิโรธของพระเจ้า นครแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีร่องรอยของการสู้รบอะไร แต่มีหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัวก็คือ โครงกระดูกบางส่วนมีร่องรอยของการได้รับความร้อนสูง จนถึงขีดสุดอย่างรวดเร็ว คล้ายกับโดนระเบิดปรมาณูขนาดเล็ก ตำนานเก่าแก่อินเดียกล่าวถึงอาวุธของพระเจ้า หรือว่าวิมานาที่ใช้ทำลายล้างนครที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความชั่วร้าย นักโบราณคดีพบก้อนวัตถุคล้ายกับแก้วหรือว่าหินหลอมเหลว ที่เกิดจากความร้อนสูงที่ผิดธรรมชาติ กระจายอยู่ทั่วไปในซากปรักหักพัง เหมือนว่าพลังงานมหาศาลจากฟากฟ้าได้พุ่งเป้ามาที่นครนี้โดยเฉพาะทุกชีวิตถูกเผาไหม้ในพริบตา ทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่านและก็คำเตือนเงียบๆถึงผู้ที่กล้าท้าทายพลังที่เหนือกว่า อันดับที่สาม อาณาจักรทะเลทราย นครโบราณอุบา หรือแอตแลนติสแห่งทะเลทราย ที่ตั้งใต้ทะเลทรายในโอมาน เยเมน คำสาปแห่งความโลภ อูบาเป็นอาณาจักรที่ร่ำรวยจนเกิดจินตนาการ มีชื่อเสียงเรื่องการค้าเครื่องหอมและก็ทองคำ แต่กลับกลายเป็นความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนถูกกล่าวหาว่าสร้างเมืองของพวกเขาบนรากฐานของความชั่วร้าย และก็ทรมานผู้คน คำสาปนี้ก็คือการลงโทษจากสวรรค์ที่ทำให้เมืองที่รุ่งโรจน์นี้ ถูกกลืนกินโดยทราย ตามตำนานนครดูบานถูกทำลายด้วยพายุทะเลทรายมหึมาที่มาจากทิศเดียว และก็ท่วมทับเมืองทั้งเมืองจนหายไปในชั่วข้ามคืนโดยที่ไร้ร่องรอย ราวกับผืนทรายที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวตามคำสั่งของบางสิ่ง บางครั้งก็มีรายงานมาว่าเมื่อมีลมพัดแรงในทะเลทราย ก็จะได้ยินเสียงหวีดหวิวคล้ายกับเสียงครวญครางของวิญญาณของผู้ที่ถูกฝังใต้ทรายนับพันปี อันดับที่สอง นครแห่งโลกใหม่ แอตแลนติส ที่ตั้งยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ คาดว่าอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก คำสาปแห่งความเย่อหยิ่งและการแปดเปื้อน แอตแลนติกไม่ได้เป็นเพียงแค่เมือง แต่เป็นทวีปที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า และภูมิปัญญาที่ไม่เป็นรองใคร แต่พวกเขาเริ่มใช้พลังนั้นในทางที่ผิด แสวงหาอำนาจและก็ทำสงครามกับอารยธรรมอื่น นักปราชญ์เพลโตกล่าวว่า พวกเขาถูกลงโทษจากเทพเจ้า ทำให้จิตวิญญาณแปดเปื้อนและก็เสื่อมทรามลง ในคืนเดียวแอตแลนติกถูกทำลายโดยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และก็น้ำท่วมขนาดใหญ่ จนทวีปทั้งทวีปนั้นจมดิ่งสู่ก้นมหาสมุทร มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวว่าพลังงานที่พวกเขาเคยควบคุมได้ หรือบางตำนานบอกว่าเป็นคริสตัลขนาดใหญ่ ได้เกิดการย้อนกลับ และก็ฉีกกระชากทวีปนั้นออกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่คลื่นยักษ์จะกลืนกินทุกสิ่ง เชื่อกันว่ายังคงมีโครงสร้างบางอย่าง ที่ยังคงทำงานอยู่ใต้น้ำ และก็คอยปล่อยคลื่นเสียงประหลาด พร้อมกับแสงเรืองๆที่หลอกล่อให้เรือที่ผ่านไปนั้น จะต้องหายสาบสูญ อันดับที่หนึ่ง อารยธรรมแห่งป่าฝน มายา ที่ตั้ง คาบสมุทรคาทาน อเมริกากลาง คำสาปแห่งการเสียสละเลือด นี่คือคำสาปที่สมจริงที่สุด อาณาจักรมายาไม่ได้ล่มสลายในชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆเหี่ยวเฉา ทิ้งเมืองใหญ่ๆ ให้กลายเป็นซากปรักพังที่ถูกกลืนกิน สาเหตุหลักที่นักโบราณคดีเชื่อก็คือ ภัยแล้งและก็การทำลายป่า แต่ว่าในทางไสยศาสตร์ มายาเป็นที่รู้จักกันว่ามีการบูชายัญมนุษย์อย่างโหดร้าย และก็ต่อเนื่อง เพื่อเจ้าใจเทพเจ้าที่เรียกร้องเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ และคำสาปนี้ก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเทพเจ้าของพวกเขานั้นหยุดตอบรับ และหันหลังให้กับพวกเขาอย่างสิ้นเชิง การบูชายัญเลือดเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง และก็มีภัยแล้งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แทนที่จะได้รับพร แต่เมืองทั้งเมืองกลับถูกทิ้งร้าง ประชากรทั้งหมดเดินออกจากเมืองไปในป่า โดยที่ไม่ได้มีคำอธิบาย และก็ไม่ได้มีร่องรอยของการย้ายถิ่นฐานขนาดใหญ่ ราวกับพวกเขาถูกดูดกลืนเข้าไปในป่าที่มืด ที่พวกเขานั้นเคยพยายามจะควบคุมมัน ทิ้งไว้เพียงแค่ปฏิทินที่แม่นยำ และก็พีระมิดที่เปื้อนเลือด และสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงโทษจากธรรมชาติอย่างฉับพลันของแอตแลนติสหรือการเหี่ยวเฉาอย่างช้าๆของมายาที่เกิดจากความกระหายเลือดของพวกเขาเอง สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเรียนรู้จากอาณาจักรที่สาบสูญเหล่านี้ก็คือ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป และทุกอำนาจย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย บางครั้งราคานั้นก็คือการถูกคำสาปกัดกินจนสิ้นซาก และซากปรักพังเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ เพื่อจะกระซิบเตือนพวกเราถึงพลังงานที่ซ่อนเร้น และก็ความผิดพลาดที่มนุษย์เคยทำไว้ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเชื่อในคำสาปไหนมากที่สุด และคิดว่านครที่ยิ่งใหญ่ถัดไปที่กำลังจะหายไปนั้น จะเป็นที่ไหนกันแน่